สวัสดีนักสืบชีวิตสดใส ฉันอยากให้คุณช่วยหน่อย ฉันมีปริศนาที่ไขคนเดียวไม่ได้ คุณพร้อมจะช่วยฉันหรือเปล่า ไปลุยกันเลย นักสืบมอริสกำลังตามอาชญากรตัวร้าย เมื่อถึงจุดหนึ่งชายคนนั้นก็เข้าไปในสนามฮอกกี้ นักสืบตามเขาไป แต่เมื่อวิ่งเข้าไปข้างในก็ไม่เห็นอาชญากรคนนั้นแล้ว เขาคงแอบเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ มอริสเข้าไปและเห็นนักกีฬาฮอกกี้หลายคน พวกเขากำลังลงแข่ง แต่นักสืบจับกุมพวกเขาสองคน ทำไมกัน ดูสิ นักกีฬาสองคนนี้มีหมายเลขเสื้อเหมือนกัน แต่ทีมหนึ่งมีหมายเลขที่เหมือนกันสองตัวไม่ได้นะ คุณมีถ้วยเปล่าสามใบและน้ำตาลสิบก้อน คุณต้องแบ่งน้ำตาลก้อนเหล่านี้ใส่ถ้วยแต่ละใบ โดยให้แต่ละถ้วยมีน้ำตาลก้อนเป็นจำนวนคี่ ใส่น้ำตาลสามก้อนในถ้วยแรก และใส่น้ำตาลสามก้อนในถ้วยที่สอง จากนั้นใส่น้ำตาลที่เหลืออีกสี่ก้อนกับถ้วยที่สองลงในถ้วยที่สาม ตอนนี้ถ้วยแรกมีน้ำตาลสามก้อน และถ้วยที่สองก็มีน้ำตาลสามก้อนเช่นกัน สำหรับถ้วยที่สามมีก้อนน้ำตาลเจ็ดก้อน น้ำตาลของตัวเองสี่ก้อน และน้ำตาลในถ้วยที่สอง สามก้อน โรเบิร์ตกับเจคหลงทางในป่า ไม่นานนักฝนก็เริ่มตกหนัก ในขณะที่พวกเขาพยายามหาที่ปลอดภัยเพื่อพักผ่อน พวกเขาเห็นคฤหาสน์หลังหนึ่งที่ดูน่าขนลุก พวกเขาไม่มีทางเลือกจึงเข้าไปข้างใน ซึ่งมันคือบ้านผีสิง ประตูปิดทันทีหลังจากพวกเขาเข้าไป ทั้งคู่พยายามเปิด แต่ก็เปิดไม่ได้ ขณะที่กำลังตรวจสอบบ้าน ทั้งคู่พบประตูสามบานพร้อมข้อความว่า เลือกประตูบานหนึ่งสู่อิสรภาพ หลังประตูบานแรกมีน้ำตกที่เป็นกรด หลังประตูบานที่สองมีสระน้ำที่เต็มไปด้วยปิรันย่าหิวโหย ส่วนหลังประตูบานที่สามมีไฟที่กำลังโหมกระหน่ำอยู่ โรเบิร์ตกับเจคควรเลือกผ่านประตูบานไหนเพื่อเอาชีวิตรอด คุณจำได้ไหมว่าข้างนอกน่ะฝนกำลังตกหนักมาก ไฟด้านนอกดับไปหมดแล้วล่ะ ดังนั้นพวกเขาควรเลือกประตูบานที่สาม เอริก บล็อกเกอร์หนุ่มที่โด่งดังมาก ได้เขียนหนังสือเล่มแรก ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม เขากำลังเตรียมตัวสำหรับงานแจกลายเซ็นครั้งแรก เขารู้สึกประหม่ามาก จึงไปพักตรงมุมสงบ แต่เมื่อถึงเวลาหกโมง ซึ่งเป็นเวลาที่งานควรจะเริ่ม เอริกกลับหายตัวไป สิบนาทีต่อมาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พบเขานอนอยู่บนพื้นในห้องน้ำ มีคนฟาดหัวเอริก ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยได้สามคน แองเจล่า เอเจนต์ของเอริกกล่าวว่า เธอง่วนอยู่กับการแก้ปัญหาเร่งด่วนเรื่องงาน แฟรงค์หนึ่งในแฟนคลับที่อยู่ไม่ไกลจากห้องน้ำที่พบเอริก กล่าวว่าเขาเป็นแฟนตัวยงหนังสือของเอริกมานานหลายปีแล้ว เขาไม่มีทางทำอันตรายนักเขียน ส่วนแพทริก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกล่าวว่า เขากำลังทำหน้าที่ในการกั้นแฟนคลับให้ห่างจากทางเข้า ใครทำร้ายเอริก คนนั้นคือแฟรงค์ นี่เป็นหนังสือเล่มแรกของเอริก แล้วแฟรงค์จะอ่านหนังสือของเขามาหลายปีได้ยังไง ดูคนเหล่านี้ให้ดี ใครเป็นนักดับเพลิงตัวปลอม ผู้ชายทางขวามือ เขาไม่ได้สวมหมวกกันน็อกและไม่มีกระเป๋าพิเศษ อีกทั้งกางเกงของเขาก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของยูนิฟอร์ม ลองดูนักสำรวจคนนี้ ดูเหมือนเขาจะอยู่ในสถานการณ์ลำบาก มีอุโมงค์สี่อุโมงค์ตรงหน้าเขา อุโมงค์แรกดูหนาวเหน็บมาก มีน้ำแข็งย้อยที่น่ากลัวอยู่เหนือทางเข้า อุโมงค์ที่สองนั้นดู ฉันว่าใช้คำว่าน่าขนลุกได้เลยนะ ส่วนอุโมงค์ที่สามมีฉลามยักษ์อยู่ และอุโมงค์ที่สี่เต็มไปด้วยลาวาเหลวร้อนๆ นักสำรวจควรไปทางไหนดี เขาควรเลือกอุโมงค์แรก คุณเห็นรอยทางที่ชัดเจนเข้าไปในนั้นหรือเปล่า ดังนั้นเส้นทางนี้ไม่น่าจะอันตรายเกินไป หญิงสาวคนหนึ่งเดินทางไปยังอีกเมืองเพื่อหางานที่ดีกว่า เดิมทีเธอสัญญากับแม่ว่าจะแวะกลับมาเยี่ยมบ่อยๆ แต่ผ่านไปสี่เดือนแล้ว เธอยังไม่ได้กลับบ้านเลย แม่ของเธอคิดถึงเธอมาก วันหนึ่งกลางฤดูหนาว เธอตะโกนว่า เมษามาเยือนแล้ว เป็นไปได้ยังไงเมษาเป็นชื่อลูกสาวของเธอ ในที่สุดเธอก็กลับมาเยี่ยมครอบครัวแล้ว ตอนนี้มาดูกันว่าคุณใส่ใจรายละเอียดแค่ไหน คุณรู้ไหมว่าบ้านหลังไหนเป็นของแวมไพร์ หลังนี้ไง แม้ว่าม่านทั้งหมดในบ้านหลังที่สองจะถูกปิด แต่ในบ้านหลังแรกไม่มีหน้าต่างเลย เห็นได้ชัดว่าแวมไพร์ที่อาศัยอยู่ที่นั่นต้องการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะโดนแดดเผา ดูคนพวกนี้สิ คุณรู้ไหมว่าใครเป็นแฟนของเธอ ผู้ชายคนนี้ดูสิ พวกเขามีตั๋วไปงานเดียวกัน แล้วคนนี้ล่ะ ผู้ชายคนไหนเป็นแฟนเธอ คนที่อยู่ทางด้านซ้าย พวกเขาใส่เสื้อคู่กัน แล้วรูปนี้ล่ะ ใครเป็นแฟนเธอกัน ผู้ชายทางขวา ดูสิ ผู้หญิงสวมเสื้อแจ็คเก็ตของเขา ซึ่งมันแมทช์กับกางเกงของเขาเลยล่ะ เหตุการณ์ซอมบี้ครองโลกเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เจฟเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวในเมือง เขากำลังซ่อนตัวอยู่ในอาคารที่รายล้อมไปด้วยซอมบี้หิวโหย พวกมันเริ่มพังประตูเข้ามา โชคดีที่มีเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยรอเจฟอยู่บนหลังคา แต่เขาต้องไปถึงที่นั่นให้เร็วที่สุด เขาต้องปีนบันไดขั้นต่ำกี่อัน นั่นคือวิธีที่เร็วที่สุดในการขึ้นไปบนดาดฟ้า และจำนวนบันไดที่เจฟต้องปีนเพื่อไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์คือ เจ็ด โดยปกติแล้วมันอยู่ด้านล่างคุณ เมื่อลบอักษรตัวแรกออก มันจะอยู่เหนือคุณ เมื่อลบตัวอักษรสองตัวแรกออก คุณจะมองไม่เห็นมัน มันคืออะไรนะ มันคือเก้าอี้ที่สามารถเปลี่ยนเป็นผมและอากาศได้ ไมเคิลกำลังเดินไปตามถนน จู่ๆซองจดหมายปิดผนึกก็หล่นลงมาใกล้เท้าของเขา ชายคนนั้นหยิบมันขึ้นมา ข้างในมีกุญแจและโน้ตเขียนไว้ว่า ช่วยด้วย สามสองสาม ไมเคิลเข้าไปในอาคาร ไม่นานเขาก็พบประตู สามสองสาม แล้วก็ใช้กุญแจเปิดมัน เขาเห็นชายคนหนึ่งอยู่ใกล้หน้าต่างที่เปิดอยู่เขาถูกปิดปากและมัดติดกับเก้าอี้ เมื่อเป็นอิสระ ชายคนนั้นร้องออกมาว่า มีคนสองคนบุกเข้ามาในออฟฟิศของผม พวกมันมัดผมไว้ แล้วก็เอาเงินทั้งหมดจากตู้เซฟไป โชคดีที่มือของผมเป็นอิสระ ผมเขียนโน้ตอันนี้ แล้วก็โยนมันออกไปนอกหน้าต่างพร้อมกับกุญแจ ไมเคิลไม่เชื่อชายคนนั้น และโทรเรียกตำรวจ เพราะอะไร ซองจดหมายถูกปิดไว้ เขาทำแบบนั้นได้ยังไงถ้าเขาถูกปิดปาก เดนิส มาเรีย และจูลี่อยู่ที่งานปาร์ตี้ พวกเขาตัดสินใจเล่นเกมกัน มีหมวกห้าใบ เป็นสีแดงสองใบ และสีเหลืองสามใบ พวกเขาหลับตาหยิบหมวกแบบสุ่ม แล้วสวมมันบนหัว จากนั้นก็ลืมตาขึ้นและมองหน้ากัน แต่ละคนต้องทายว่าหมวกที่สวมบนหัวของตนเป็นสีอะไร เดนิสและจูลี่บอกว่าพวกเขาไม่รู้ แต่มาเรียพูดขึ้นมาว่า เธอรู้สีหมวกของตัวเอง มันเป็นสีอะไร มันเป็นสีเหลือง มาเรียเห็นว่าเดนิสกับจูลี่สวมหมวกสีแดง และเธอก็รู้อยู่แล้วว่ามีสีแดงแค่สองใบเท่านั้น นักธุรกิจที่ร่ำรวยคนหนึ่งโทรหาตำรวจ เมื่อเขาไปถึงออฟฟิศในตอนเช้า เขาจำได้ว่าวางเอกสารสำคัญไว้ในตู้เซฟที่บ้าน เขาจึงส่งจอห์นเลขาของเขาให้ไปเอามาให้ แต่ครึ่งชั่วโมงต่อมา ชายคนนั้นโทรกลับมาเพื่อบอกว่าตู้เซฟเปิดอยู่ เอกสารต่างๆอยู่ในนั้น แต่ว่าเงินหายไป ตำรวจพยายามหาลายนิ้วมือแต่ก็ไม่เจออะไร นักสืบมีผู้ต้องสงสัยสามคนได้แก่ เลขาของเขา มาร์ค หลานชายของเขา และแม่บ้าน เลขาบอกว่าเขาแจ้งเจ้านายของเขาทันที มาร์คพูดว่าหลังจากที่ผมเปิดประตูให้จอห์น ผมก็ไปที่ห้องตัวเอง ผมเพิ่งรู้เรื่องนี้ตอนที่จอห์นบอกผมเนี่ย แม่บ้านบอกกับตำรวจว่าเธอมีเรื่องให้ทำเยอะแยะ และไม่ได้มาที่ห้องของเขาเลยตั้งแต่เมื่อคืน ใครเอาเงินไป คำตอบคนที่เอาเงินไปคือเลขา มันไม่มีลายนิ้วมือในห้อง แต่จอห์นอยู่ที่นั่นและสัมผัสสิ่งของต่างๆ ถ้าเขาไม่ได้ทำผิด เขาก็คงไม่เช็ดลายนิ้วมือออกหรอก โดนซะ